เอ็นมาจิ้นโกตามก็ตันไว้แล้วไอ้เลยกาเมตุมิจ้าจ้าราเอ็นไหมห้ามปิดโลกเมียใครแต่ถ้าเมียเปื่อนน้อยก็จะละนั่งกัดจ้ามีอ่ะ ไอ้นู่นก็ไปปันหนึ่งจัด
ไหนไม่ดีตรงไหน
เมียเปื่อนมันอันตรายต้องเออท่านดีกีบแม่ไม้ว่า
ไอ้ยะ จีบแม่ไม้ดีว่า
เออ
ปันนี้ว่ามีกูตามนะกับมันนี่ว่าวันนี้มาไข่สมองคนบูบูกันเลย
ว้า แต่มันจบนักหน้าเนี่ยคนแก่ดาเรือนอีเล่กูนี่
นั่นผมขอถือโอกาสนี้กราบลาพ่อโสและแม่สีเลยนะครับ หนึ่งเดือนเจอกันแน่ครับพ่อครับอืมก็ให้เธอเปรียบแล้วนะมันไปดีมาดีหรอกเออครับพ่อครับลาก่อนครับแม่สีครับอืมโจกดีหรอกเออกว่าใจเออครับแม่ครับ เรไรมาจัดเตรียมสัมภาระเข้าของให้พี่ทางนี้ก่อนเถอะนะครับมาทางนี้เถอะนะ อ่ารูดร่ามคนกับกูต้องมีเรื่องต้องเคลียร์เข้ามานี่ อ่านายหลกมี่ก็มานายหลกมู่ก็มา มีเรื่องต้องเคลียร์กันสักเล็กๆน้อยๆกันสักนิด อ่าไม่ทราบว่าเคลียร์เรื่องอะไรครับนะรู้ จริงไหมนายยอดตรง อ่าจริงไรครับ จริงไหมแต่นายยอดตรงไปดักอยู่กับเมียก็ไงกวนเมือง จริงไหมนายยอดตรง อีเปรกเลย ฮะ ตามที่อีเปรกเลย รอยอ่ะกันพวกมันติดล่าง ฮะ กันพวกมันติดล่างกันดีหลักแม่เกย ไอ้เปรกเลย พวกมันติดล่างกันดีหลักแม่เกยนี่ มันติดล่างกับหรือนายโยตองแต่ว่าคนติดล่างแล้วมันต้องมีวันลุด แล้วเมียเปือนนี่ไม่มีหรอกคำว่าก็ยอมไม่เปือนเก้อยู่มัน โอ้ไม่เกี่ยวกับเมียเปือนไม่เกี่ยวกับ เลยอ่ะมันลุดล่างออกมาวันไหนกับชึกชึกกับชึกชึกกับ เออชึกชึกครับ ไม่ต้องกลัวหรอกครับ
ไอ้ตองสวย อยากจะไปปล้ำแรงกับเมียเปือนก็ไม่ดี ก็ไม่ดีเออก็ไม่ดีก็ไม่ใจปล้ำเอ็นมาจิ้นโกตามก็ตันไว้แล้วไอ้เลยกาเมตุมิจ้าจ้าราเอ็นไหมห้ามปิดโลกเมียใครแต่ถ้าเมียเปือนน้อยก็จะละนั่งกัดจ้ามีอ่ะ ไอ้นู่นก็ไปปันหนึ่งจัด
ไหนไม่ดีตรงไหน
เมียเปือนมันอันตรายต้องเออท่านดีกีบแม่ไม้ว่า
ไอ้ยะ จีบแม่ไม้ดีว่า
เออ
ปันนี้ว่ามีกูตามนะกับมันนี่ว่าวันนี้มาไข่สมองคนบูบูกันเลย
ว้า คนบูแต่นะกับกู
เออตื้อว่าคนไรสมอง กูตามกำไหม แม่ไม้กับเมียเปือนอะไรปลดไปว่า กูว่ามึงว่าอะไร กูว่าแม่หม้ายปลดไปว่าผิดกับผิดกับ เมียเปือนปลดไปว่ากับในเมียเปือนปลดไปว่าบันเปลือกับเอาสมมุติเลยนะสมมุติว่ามีใครเป็นไม้ลงในหมู่บ้านนี้ตะกุนอ่าสมมุติมีใครลงเป็นไม้ในหมู่บ้านนี้ตะกุน อ่ากินเล่น นายกโจดจีบ ผู้ใหญ่ตรมใจจีบ กำนันจุรินจีบ ลุงเพื่อนจีบ หมวดปลื้มตั้งแต่งานกับปนุยอยู่แล้วก็ยังจีบเ เห็นไหมเห็นไหมศัตรูกี่คนศัตรูกี่คนปืนกี่บอกแต่มาจ่อลงบนหัวมึง อ๋อนี่แสดงว่าแม่หม้ายอันตรายว่าเออได้จีบเมียเปือนมันบายตรงไหนอะเอาไม่ปักวังเวงเลยเลยครับรอแต่ข้องพวกมันบอกเดียวเลยครับผม เจ็ดแม่มก็ได้ตายโอ่งเลยแล้วกันนั้น มึงไม่คนกวางปาจิตนูเดือนมี ปาจิตเลยมึงแล้วปาจิตนู้นแต่ก็ว่าว่าเรือขึ้นตอนงิวปลิวไปตอนนู้น จีบเมียเปือนได้บุญโลกนุ่นก็ได้กิน น่าว่ามึงกวางปิดอยู่ไอ้มัว แล้วกวางปิดอยู่เปลือก็ไม่ใจว่าปะนั้น ก็ว่าขึ้นตอนงิวปลิวไปตอนนู้น จีบเมียเปือนไม่ได้บุญ โลกมุนก็ได้กิน ลูกมุนน้อยลูกมุนหกนัดกอกปัวมันเนี่ย ไม่เคยกูกินเดี๋ยวแล้วเลยอะโมอามโมอามวะ อาณาโตนาที่กับอาผมนายลูกมีจะโกลาคนกับ อาโจกดีนายมีเออกับโจกดีนายมีเออ ไม่ปักใจอย่าแม่มิ้นเต็มตังจอแล้วคืนนี้มีเออนี่กัน ผมต้องโกลาคนกับนาโตนาที่ นี่นี่จันเล่เล่แล้วนายลูกมีเนี่ยที่ก้าวก้าวอยู่แต่เปือนในท่ามคนที่มาอยู่กลับมาเนี่ยกับผมก้าวก้าวแต่เปือนเพราะผมถือว่าผมเป็นผู้ใหญ่แล้วกับนาโตกับ นี่แสดงว่ามึงคิดว่าเป็นผู้ใหญ่แล้วผมคิดว่าผมเป็นผู้ใหญ่แล้วผมเป็นเปรียบเสมือนน้ำครับ แต่ต้องไล่อยู่ตลอดเวลาไม่มีคำว่าหนิงอยู่ตลอดเวลาต้องไล่อยู่ตลอดเวลาต้องมีการเรียนรู้ครับ อันนี้ตึงบางคนกับผู้ใหญ่บางคนเตะเปล่าตาโลโกเกไม่รู้เลย โตเปล่ากินข้าวตาเปล่าอยู่นาน อันนี้ผู้ใหญ่บางคนครับแต่ผมไม่ครับผมโลจ้าครับ โอ้ฉันได้ยินปนนี้ฉันก็บายใจกลับมันเนี่ยเลือกผมนะ ไม่รวยเลย อันนี้ผมบายใจกับเออผมได้มาอยู่กับตัวนี้ผมกองใจตัวแล้วนี่ผมไปหลบนี่นี่ตัวกี่จิบเลียวเนี่ยนะตัว กูเนี่ยครับ นี่กูกับเจ็ดสิบหกแล้ว อ๋อเจ็ดสิบหกแล้วนี่เออ หน้าที่คือพี่เดียวจน จันเจ็ดสิบสามอ่อนแต่พอมันสามปีโอ้ แกก็เลี้ยวเปนี่นะเอออันนี้เวลาใครไม่ใจอยู่เนี่ยแต่งั้นกันเลี้ยงไม่ใจใจอีกัดเอวไป คิดว่าไอ้ดีไว้จักตัวเบลอเป้ตกลง เดี๋ยว อีไปไหน รับมาก่อน
อะไรเรา
จริงไหมไอ้มู
อะไร
จริงไหมเรื่องว่ามึงไปหลักอยู่กับเมียตระโมอะ จริงไหมแต่ไปหลักอยู่กับเมียตระโม
เออ เม็ดเปิดเกิดรามูลแล้ว
ปั่นเพื่อนแม่ไปแก่ตระเมื่อแล้ว
เอาไม่แกกูเก็บเปล่าๆเดี๋ยวเรา
ช่วยกันนะ
กูจอมดู
จอมกันเออกูจอม
ไปเลยแต่ว่านี่เมียจะโมไม่เคยอยู่บ้านธรรมดาเดี๋ยว เตรียมกูไปซ้อมไม้เออตั้งแต่เล็กมุงขวาแกกไม่ไปว่างนี้ไปเลยแต่มุงกระเบื้องซีแพ็กเลวนู่นไปเลยตั้ง
มุงกระเบื้องตีแปก
เออมุงกระเบื้องซีแพ็กเลวนู่นลังกาไปเลยนะนู่นโอ้เปิ้นมันเลวบ้านกับกูลาดปูนั่นแหละกูตำซ้อมมันเลวโลกกี่คนกี่คนกูจ้องไอ้กาโรงเรียนมันเลวเออไอ้เลย ไม่แกกูเก็บหรอกเพราะเมื่อไอ้ตองนะลูก เออไปเลยแต่ช่วยเวงเก่งวับเร็วว่างนี้เมียไอ้ไอ้ตะโมไปเลยมั้งนะลูก เอออยู่บ้านไม่แกเลยเลยนี่ตัว
แต่ใจต้องไปตามกับเมียเพื่อนกันเมียเองอ่ะเอ็นไม่ไปเอามั้งเมียเอง
นี่ไปเอาใจบ่มันได้อยู่แล้วเบอ อันเลย
แล้วเว้นใจไม่ยุ่งมั้งให้ไปแต่มั่วกับเมียเพื่อน
คือเมียเปือนมัน
เมียเพื่อนมันใจมันลอยว่า ถึงเมียเองอ่ะ
เมียเองมัน
เมียเองมันเฉย
เมียเองมัน
เมียเองมันเฉย
คือเมียเองมัน
เมียเองมันเฉย
เหมือนจีนในรัฐสตูลหวานเลย ว่าเปลือเฮ้มันไม่ไล่หลังใจเลย
ไป